ร่างกายแข็งแรงกระดูกทับเส้นหลบไป สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับปวดหลังปวดเอวล่าวลงไปฮอดขาสวดลวดลงไปฮอดน่องฮอดตีน <laughs> อันนี้คืออาการของกระดูกทับเส้นอาการนี่ทรมานอิหลีสำหรับคนที่เป็นกระดูกทับเส้นนะพี่น้องมื้อนี้อีสานบ่แก้อีสานบ่เจ้าเอาสมุนไพรมาให้พี่น้องไปแก้แบบเห็นเห็นผลนั่นแหละนะครับห้ามถามว่าจักมือเห็นผลจักมือเซาบ่ต้องถามให้ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สิหายแบบบ่รู้โตเลยแหละนะขอให้ทำตามถ้าคนขี้คร้านเฮ็ดบ่ต้องทำปล่อยให้มันเป็นอยู่นั่นแหละ <laughs> แล้วก็มาอย่ามาถามว่ามีผลข้างเคียงนั่นข้างเคียงนี่บ่ต้องถามนะดีกว่าไอ้ที่พี่น้องไปหาเขามาเป็นที่เป็นกอบเป็นกำอันนั้นน่ะมีผลข้างเคียงอันนี้ถึงจะมีก็มีน้อยถ้าอยากหายเบิ้งดีๆมีอย่างแน่และทำตามนะครับนี่กระชายมะนาวน้ำผึ้งน้ำเปล่ามีเท่านี้นะครับไอ้ส่วนผสมของเขามีเท่านี้แหละตามที่เห็นเลยทำตามเลยตามสูตรของมันเลยคือเอากระชายกระชายขาวนะครับหนึ่งขีดนะครับเขาก็สิหักใส่หักใส่เลยนะครับใส่เครื่องปั้นนะนะนะครับหักใส่กะเอาประมาณหนึ่งขีดนะพี่น้องนะเพื่อเป็นแนวทางนะครับถ้าเขาบ่มีเครื่องปั้นเขาก็ตำเอาก็ได้นะพี่น้องนะง่ายๆกระชายขาวซื่อๆเติมน้ำเปล่าไปประมาณสองแก้วนะพี่น้องสองแก้วแล้วเขากะปั้นกองเอาแต่น้ำนะหรือบ่กองก็ได้นะพี่น้องกินถึงกงถึงกากบ่เป็นหยังนะครับอันนี้สมุนไพรกระชายขาวบ้านเฮาธรรมดามีประโยชน์มากมายเป็นแบบนี้เหลือแต่น้ำโอ้หอมคักเลยพี่น้องหอมห้วยเลย <laughs> ขั้นตอนการทำเสร็จเรียบร้อยบัดที่นี่ก็ตามด้วยวิธีปรุงวิธีกินเทใส่แก้วหรือว่าถ้วยกาแฟโดยประมาณนะพี่น้องประมาณหนึ่งถ้วยกาแฟหรือแก้วกาแฟนะครับการกินหนึ่งหนึ่งครั้งต่อครั้งนะครับนี่ประมาณนี้นะครับตามด้วยมะนาวหนึ่งลูกนะพี่น้องนะหนึ่งลูกบีบใส่ให้เบิดเลยนะครับบีบใส่ให้เบิดเลยนะครับน้ำเพิงเทลงไปเอาแล้วแต่มักหวานมักบ่หวานนะพี่น้องนะตามใจชอบนะพี่น้องนะแต่ว่าบ่ควรเอาหลายปันใด <laughs> นะครับนี่เท่านี้แล้วเขาก็มาคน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 ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำผึ้งสิแตกเท่านั้นเองนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสมุนไพรแก้กระดูกทับเส้นการกินให้กินยามมื้อเช้าและยามมื้อแลงสองวันคือเช้าและเย็นทางที่ดีคือก่อนอาหารนะพี่น้องยามมื้อเช้าแล้วก็ยามแลงกับก่อนนอนเท่านั้นเองนะครับสองครั้งต่อวันกินง่ายหอมหวานส้มหรือเปรี้ยว <laughs> สิซิมไม่เบิ้งน้ำลายแตกได้เหรอ แซ่บครับบ่แม่นแต่เฉพาะแก้กระดูกทับเส้นนะพี่น้องบ่ว่าป้องกันหรือว่าต้านนี่อย่างได้หลายหลายอย่างไอ้ที่พี่น้องย่านกันทุกมื้อนี่ก็ต้านได้ <laughs> โดยสูตรนี้เท่านั้นเองง่ายๆอีสานบ่เจ้ากินเป็นประจำนะพี่น้องสูตรนี้รวมถึงว่ากำลังร่างกายของเขาแข็งแรงอยู่ตลอดบ่เจ็บบ่ไข้นะครับสูตรนี้อีสานบ่เจ้าการันตีโดยอีสานบ่เจ้าเป็นคนทำและคนกินเองของดีสมุนไพรบ้านเฮาแค่กระดูกทับเส้นบ่ต้องแล่นไปหมองมันเสียตังค์ดอกหาเอาอยู่น้ำ <laughs> สวนน้ำนั่นนะพี่น้องพอหาได้มีนะครับบ้านเฮาหาง่ายกำลังใจคือการกดไลค์บุญทางใจคือการกดแชร์สวัสดีครับ